สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น สามสิบ วัตต์โมดีโซล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบ วัตต์นะครับ มีไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สอง ช่องใหญ่นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี แบบ SMD นะครับ จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ดวง ตัวนี้ให้ความสว่างครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตารางเมตรนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อายุการใช้งานประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ แบตเสื่อมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ความจุ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้สว่างคงที่ถึงเช้านะครับ รุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ รุ่นนี้สว่างคงที่ตลอดคืนนะครับ ด้านหลังเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline นะครับ แผงแบบ mono นะครับ ข้อดีก็คือ ฝนตกฟ้าครึ้มเขาก็ยังชาร์จได้อยู่นะครับ ตัวนี้ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ไม่มีรีโมทนะครับ ให้ลูกค้ากดสวิตช์สีเขียวตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ โคมไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ กลางวันหากแผงโซลาร์เซลล์เขาโดนแสงอาทิตย์หลอดไฟจะดับและชาร์จพลังงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะการชาร์จครับ กลางคืนฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืด หลอดไฟติดเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ระบบเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ขายึดตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สินค้ามีสองตัวเลือกนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกแบบขาพลาสติกและขาเหล็กก็ได้นะครับ น็อตและพุกนะครับสำหรับยึดขาตัวโคมไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ